นี่คัมภีร์ที่เป็นชั้นพระเกียรติคุณก็หมดไปแล้ว ก็เหลือแต่คัมภีร์ที่เป็นกิจการของพระสาวก ส่วนมากก็เป็นจดหมายที่เขียนถึงสาวก ในต่างประเทศโดย สาวกคนสำคัญคือเซนต์ปอล เมื่อเขียนถึงพวกโรม ในจดหมายฉบับหนึ่ง เซนต์ปอลก็เขียนว่า พระเจ้าประทานพระจิต ให้ เปี่ยมอยู่ในจิตใจของเรา ทำให้จิตใจของเราเต็มไปด้วยความรักในพระองค์ ที่ต้องรู้ว่าในศาสนาคริสเตียนเขามีพระบิดาแล้วก็มีพระจิตแล้วก็มีพระบุตร พระบิดาน่ะคือพระเยโฮวาในสวรรค์ พระบุตรนั่นคือพระเยซู พระจิตนั่นคือสิ่งสิ่งหนึ่งซึ่งอธิบายยากอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งมีอำนาจมีอิทธิพลรุนแรงที่จะแล่นไปแล่นมาจากพระบิดาถึงพระบุตร หรือจะติดต่อ จากพระบิดา ถึงสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง อาตมาเคย เคยเปรียบเทียบพระจิตกับพระธรรม พวกชาวสหายคริสเตียนเขาว่าไม่ถูก ไม่ถูกก็ไม่ถูก แต่ว่าพระจิตนั่นมีอยู่ คือสิ่งที่จะ ไปมาหาสู่อย่างรวดเร็วรุนแรงเฉียบขาด ระหว่างพระบิดากับพระบุตรหรือระหว่างพระบิดากับมนุษย์ทั้งหลาย เช่นปอนก็บอกทายกทายิกาทั้งหลายของเขาว่า พระเจ้าประทานพระจิต ให้มาเต็มเปี่ยมอยู่ในจิตใจของเรา ทำให้จิตใจของเราเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักพระองค์ เราจะมองดูตามสายตาของเราพุทธบริษัท ว่าปัญญาของเรามีอยู่อย่างไร เรามองเห็นพระจิตเนี่ยเป็นคุณธรรมอันหนึ่ง ซึ่งถ่ายทอดได้จาก พระธรรมส่วนใหญ่พระธรรมส่วน สากลนั่นมา ประจำอยู่ในจิตของมนุษย์แต่ละคนละคน ทำให้จิตของมนุษย์แต่ละคนละคนสามารถคือเหมาะสมที่จะรับเอาพระธรรมส่วนใหญ่ หรือจะเข้าใจในพระธรรมส่วนใหญ่ ได้ ได้โดยง่าย และโดยเหตุที่พระจิตนั้นมาจากพระบิดา พอมาสิงอยู่ในใจของใครจิตนั่นก็รักพระบิดาได้ทันที ไอ้เราก็เหมือนกันถ้าพระธรรมมาประดิษฐานอยู่ในจิตใจของใคร ไอ้คนนั้นมันก็รักพระธรรมทันที ท่านเราก็รักพระธรรมได้อย่างหมดชีวิตจิตใจ ได้ก็โดยเหตุที่ว่าพระธรรมนั่นได้มาสิงสถิตอยู่ในจิตใจของเรา ในจดหมายที่พวกโรมตอนที่แปด บทที่ฉบับที่แปด ตอนที่แปดเนี่ย หัวข้อที่ยี่สิบแปด มีข้อความว่าเราทราบแล้วว่าเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้น พระเจ้าทรงบันดาลให้เป็นผลดีแก่ผู้ที่รักพระองค์ ในใจความนี่มัน มันมันซับซ้อนอยู่ฟังให้ดีว่า พระสาวก ของพระเยซูองค์หนึ่งเขาบอกทายกทายิกาทั้งหลายว่า เราทราบดีแล้วว่าเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้น นั่น พระเจ้าทรงบันดาลให้เป็นผลดีแก่ผู้ที่รักพระองค์ นี่มันเป็นเรื่อง ให้ปลูกฝังศรัทธา อย่างเฉียบขาดลงไป ว่าอะไรอะไรที่เกิดขึ้นแก่เราเนี่ย มันเป็นการบันดาลของพระเจ้า ที่ทำให้เกิดขึ้นแก่ผู้ที่รักพระองค์ นั้นเขาจึงไม่มีความทุกข์ ไม่รู้สึกกลัวไม่รู้สึก ได้เสียอะไรหมดเพราะถือว่า เป็นเจตนาของพระเจ้า ที่จะทำแก่บุคคล ที่รักพระองค์ ผู้ที่รักพระองค์คือผู้ที่พระองค์ทรงเรียก ตามพระประสงค์ของพระองค์ เป็นผู้ที่พระเจ้า ทรงเลือกเอาแล้ว พระองค์ทรงแยกเขาเหล่านั้นให้ให้ออกมาจากคนทั้งปวง ให้มาเป็นเหมือนกับบุตร ของพระองค์ คือพระเยซู เพื่อว่าบุตรของพระองค์จะได้เป็นบุตรหัวปีในบรรดาบุตรทั้งหลาย นี่ก็คือบอกให้ถือว่าทุกคนเป็นลูกพระเจ้า แล้วพระเยซูเป็นบุตรคนหัวปี แล้วก็เป็นบุตรของพระเจ้าร่วมกันกับพระเยซู ต่างกันนิดเดียวแต่ว่าพระเยซู เป็นบุตรหัวปี ความข้อนี้ทำให้เรานึกถึงพระพุทธภาษิตที่ว่าพระองค์เป็นลูกไก่ตัวแรก ที่ออกมาจากไข่ของอวิชชา และต่อมาก็มีลูกไก่ตัวอื่นๆออกตามมา พระพุทธเจ้าก็เป็นเหมือนกับบุตรหัวปี ทรงใช้คำว่าเศธโถเชตโถอักโคเนี่ย นี่ก็เหมือนกัน หลักนี้ก็ต้องการให้ทุกคนสนิทสนมกันเหมือนกับว่าเป็นบุตรของพระเจ้า โดยกันแล้วมันก็รักกันได้มันง่ายที่จะรักกันได้ มันช่วยทำให้ง่ายขึ้นในการที่จะรักกัน แล้วคนนั้นก็มีเกียรติมากจนถึงกับได้เป็นลูกของพระเจ้าร่วมกันกับพระเยซู มีพระเยซูเป็นพี่ชายใหญ่เท่านั้นเอง มันการรักพระเจ้ามันจึงมีได้โดยง่าย ทีนี้ใครที่มันแตกแยกออกไปเป็นมิจฉาทิฏฐิ ก็เป็นหน้าที่ของพระเยซูที่ต้องเรียกมา แล้วก็มา คืนดีกันกับพระเจ้า สำนวนนี้ ก็ไพเราะดีแล้วก็แปลกดีควรจะจำไว้ ว่าไอ้พวกมิจฉาทิฏฐินี่ มันทะเลาะวิวาทกับพระเจ้า แล้วก็มันทิ้งพระเจ้าไป มันไม่ยอมเชื่อฟังพระเจ้า จนกว่าเมื่อไรพระเยซูจะมา ถ่ายบาปให้พวกนี้ หมดมิจฉาทิฏฐิ แล้วก็มา ขอคืนดีกับพระเจ้า อาการอย่างนี้มันมีได้แม้ในพุทธบริษัทคิดดู พุทธบริษัทบางคนเป็นมิจฉาทิฏฐิ หรือเพิ่งเพิ่งจะกลายเป็นมิจฉาทิฏฐิมันก็บ้าไปพักหนึ่ง จนกว่าจะได้รับ การตักเตือนแนะนำที่ดี ก็เหมือนกับพระเจ้าเรียกคืนมาดีกันใหม่ ยังแถมให้รางวัลว่า ให้คนที่ให้คนที่กลับมาคืนดีกันนี้ ได้มีส่วนในพระสิริ ของพระเจ้าด้วย ความดีความงามความประเสริฐความเลิศอะไรก็ตามของพระเจ้านั้น ไอ้คนที่ละจากมิจฉาทิฏฐิมาคืนดีกับพระเจ้าก็จะมีส่วนที่จะได้รับด้วย นี่คือความรักพระเจ้า